ป้ายยาแบบ Dior ที่แบบเฮ้ยมันต้องมีอ่ะใช่
อืม Limited Edition เท่านั้นแบบลิ้นมาโดนอ่ะมันหวานหวานนะเออมันหวานหวาน
อืม เอาเหรอ ไม่เคยกินลิปอะแต่มันไม่น่าจะเปลี่ยนไปเป็นเขียวหรือว่าม่วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ข้อที่ข้อที่
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เย
เย้ ส้วัสดีค่ะวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะเพจ
หาแต่เรื่องมาให้กูค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะมาหาเรื่องให้ทุกคนนะคะป้ายยาทุกคนด้วย
Dior นะคะก็คือวันนี้เราจะมาป้ายยากันว่าเฮ้ยจะซื้อแบบ Dior เนี่ยต้องซื้ออะไรไม่ใช่กระเป๋านะคะทุกคนแต่ว่าเป็นแบบ
ไม่ใช่เป๋าค่ะเพราะ อี พี ที่แล้วเราทำกระเป๋าไปเราหมดทรัพย์แล้ว
เป็นแผนก cosmetic cosmetic เฮ้ยแต่เรายังไม่มีกระเป๋า
อืม
Dior เลยนี่เราต้องซื้อป่ะ
อืม
ต้องซื้อป่ะคะในอนาคตคุณเคยจะซื้อไหมคะ
รอก่อนละกันเนาะ อยากได้ค่ะ แต่มันแพงอะค่ะ
<laughs> ก็วันนี้เราจะมาป้ายยาแบบ Dior ที่แบบ
อืม
เฮ้ยมันต้องมีอ่ะ
ถ่ายแล้วมันเอ้ย มันดีมัน work เออ ซื้อมาแล้วไม่บงชัวร์แน่นอน
เออใช่คือ Dior ก็ไม่ใช่เครื่องสำอางที่แบบตลาดถูกๆอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็น
เออ
counter brand ที่แบบแพงๆไม่ได้หาซื้อได้ตามแบบวัตสันหรือว่าอะไรพวกนี้
จริง อืม แต่เนี้ยเราคือคัดมาแล้วว่าไหนที่ดี
เออ อืมว่าอันเนี้ยคือต้องซื้อยังไงก็ต้องมีของ
ใช่
Dior ทั้งหมดเอออะชิ้นแรกเราเริ่มจากอะไรที่มันแบบว่ากรุบกริบกรุบกริบกันก่อนดีไหม Dior ที่คือแบบซื้อได้แรกๆคือต้องเป็นอะไรอะไรถูกสุด
ใช่ อ่ะ
ลิปมันเนาะ
ลิปมันที่ทุกคนใช้
ใช่
อ่า นั่นก็คือ
เย้ Dior Lip Glow นะคะอันนี้ก็คือแบบสาวๆต้องมีปะ
เค ใช่ของพี่บอยเบอร์อะไร
คือสาว ของพี่คือเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เอ้ย เบอร์เจ็ด
ชื่อว่าสี pink นะคะอย่างเงี้ย
คือมันจะมีสองเจ้าระหว่าง Dior กับ Bobbi Brown ก็แล้วแต่ว่าใครอ่ะชอบอันไหน
อืม
แต่โดยส่วนตัวแล้วว่าเราสองคนอ่ะชอบ
ใช่
Dior มากกว่า
ใช่ด้วยเนื้อคือตอนนั้นซื้อลิป Bobbi Brown มาเยอะมากเลยเนาะแล้วแบบตัวเนื้อมันแบบรู้สึกมันไม่ได้เข้าไป
อืม เคยอ่ะไม่ชอบลิปแบบลิปที่เป็นแท่งแบบเนี้ยแล้วแบบมันมีแบบเนี่ยมันมันมีกลิ่นเหมือน
มี น้ำมันปะ
เออ แบบไม่ชอบไม่ชอบพวกลิปแบบนั้นซึ่ง
มีกลิ่นเหมือน feel แบบว่าวาสลีนปะเออแต่ของ Dior คือหอมเนาะ
เออ อะไรอย่างนั้นนะรู้สึกว่าไม่ชอบ
ก็ไม่ได้หอมขนาดนั้นอะ
<laughs> พี่บอยกี่แท่งละ
คือเอ๋ย อันนี้คือแท่งแรกตอนนี้ซื้อแท่งที่สองมาแล้วใช้ได้นานอยู่นะหกเดือนเจ็ดเดือนอยู่นะอืม
อืม อืม ถือว่าคุ้มนะก็เฉลี่ยเป็นเดือนก็ประมาณเดือนละประมาณสองร้อย
ใช่ คืออันเนี้ยตอนแรกไม่ได้ใช้แต่ว่าเอ๋ยป้ายมาเอ๋ยใช้สีอะไร
คืออันเนี้ย เอ๋ยใช้เบอร์เบอร์เจ็ดสีราสเบอร์รี่คือจริงๆอะถ้าถามว่าจะให้จะให้ซื้อก็ซื้อสีอะไรเอ๋ยแนะนำว่าซื้อสีพี่ปอยเพราะว่าราสเบอร์รี่อะสีมันปรับตามอุณหภูมิอะแล้วคือมันบางทีทาไปแล้วมันรู้สึกว่าสีมันแจ๋นอะ
ใช่ ใช่
มันไม่เข้ากับลิปที่เราทาเออถ้าแบบ safe สุดๆเลยอะก็คือนั่นเป็นอันนี้
เบอร์หนึ่งเพราะว่าเบอร์หนึ่งอันเนี้ยคือพี่พี่บีเอที่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าขายดีสุด
ใช่
สีที่แบบอ่อนสุด
อันนี้คือเบอร์เจ็ดเออก็เบอร์หนึ่ง
เนี่ย คืออันนี้คือความต่างของสีเนาะของปอยก็คือซีดมากอะไรเงี้ยแล้วอันนี้คือความประทับใจที่ซื้อแท่งที่สองคือทาไปเลยค่ะก่อนนอนก็ทาไปคือเราก็บำรุงอยู่แล้วแล้วเราก็แบบไม่ได้คาดหวังอะไรใช่ปะเช้านอนตื่นขึ้นมาจากปากที่แบบเหมือนศพอะ ตื่นมาคือปากสวยปากแบบชุ่มชื้นแล้วแบบสีดีมากซึ่งปกติอะคือปอยไม่ใช่คนขาวอยู่แล้วใช่ปะพื้นปากก็จะไม่ได้อมชมพูมากแต่ลิปอันเนี้ยคือแบบชีเลิศนะที่กบสีปากแล้วแบบหน้าสดก็คือมีปากทาลิป
อืม ดี
Dior คือสวยเลยก็คืออันเนี้ยยังไงก็ต้องมีเนาะ
โอเค work ไปตำแต่ถ้าถามว่าจะตำสีอะไรอะถ้า safe สุดเลยจะซื้อให้คนอื่นซื้ออะไรเงี้ยก็คือซื้อสีที่พอใช้
ศูนย์หนึ่งแต่ถ้าใครชอบแบบประหลาดประหลาดนิดนึงไปลองสีที่เคาน์เตอร์เลยเพราะมีเยอะเนาะ
อืม ใช่
ต่อไป
ชิ้นที่สองเอาชิ้นไหนดี
ลิปมาแล้วก็ต้องทำไม
ลิปสติกค่ะ
ลิปสติกที่ต้องมีละสาว Dior อย่างเราก็คือเออก็คือเป็นรุ่นอะไร Dior Tattoo ป่ะ
Addict Lip Tattoo
อืมเป็น Dior Addict รุ่น Tattoo
คืออันเนี้ยคนใช้กันเยอะมากได้มา
สีที่เคาน์เตอร์ก็คือมีเยอะมากก็ของปอยกับเอ๋ยอะจริงๆคนละสีกัน
แต่เป็นสียอดฮิตที่ทุกคนแบบนี้โอ้โหดูสิคะเยอะมาก
อืม ชอบเนาะอืมอ่ะไป
อ่ะ
ของเอ๋ยคืออันบนนะคะสีบนที่เป็นสีอ่อน
สี่สองหนึ่ง
เบอร์สี่สองหนึ่งนะคะของของปอยอยู่ที่เบอร์ห้าสี่หนึ่งอันนี้คือเป็นสีที่เราทาอยู่ตอนนี้ปะ
ไม่เอ่ยเอ่ยไม่ได้ทาอันนี้
อ่าแล้วทำไมไม่ทาให้คุณผู้ชมดู
อ่าทาก็ได้ค่ะ
ทาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะคือสีของเอ๋ยอ่ะมันจะมีความแบบความแดงก่ำๆนิดนึงคือเอ๋ยเป็นคนผิวขาวใช่ป่ะเลยลอง test ดูแล้วว่าเอ๋ยใส่พวกแบบ
พื้นปากไม่ได้ดำมาก
เออใส่พวกแบบสีชมพูแป่นสีอะไรเนี่ยต้องออกสีก่ำๆนิดนึงอ่ะซึ่งอันเนี้ยตอบโจทย์มากเลยอ่ะคือมันสีมันสวยแล้วมันดีมากแล้วมันติด
อืม
เออ
ติดแบบว่ากินข้าวอะไรเงี้ยแล้วยังหลงเหลืออยู่เนาะ
แต่อันเนี้ยลิปสีนี้พี่ปอยก็เคยมีเพราะอันเนี้ยซื้อพร้อมกันซื้อพร้อมกันสามคนแต่คนอื่นไม่ชอบแต่เอ๋ยอะชอบ
เอาเหรอ อันเนี้ยคือสีใหม่ที่เพิ่งได้มาใช่ปะ
อืม
ห้าสี่หนึ่งคือเบอร์เนี้ยก็คือสีที่ทาอยู่ตอนนี้เลย
แล้วคืออันนี้มันแบบพอมันแห้งปุ๊บอะมันก็จะเกาะปากเลยอะมันเหมือนลิป tattoo เลยจ่ริง
ใช กินข้าวแบบเลยยันปากบนอะไรเงี้ยก็คือยังไม่หลุด
ๆแล้ว แล้วเวลาทาไปเสร็จแล้วแบบเนี้ยแบบลิ้นมาโดนอะมันหวานหวานนะเออมันหวานหวาน
อืม เอาเหรอ ไม่เคยกินลิปอะ
คือแนะนำว่าให้ไปตำก็คือลองไปลองสองสีนี้ดูก่อนก็คือสี่สองหนึ่งกับ
ห้าสี่หนึ่งแต่จริงๆมันเป็นลิป tint นะ
หรอ
มันไม่ใช่ลิป matte นะที่ทุกคนจะทาแล้วแบบ
เออเออ มันมันไม่ได้ matte เกินแล้วมันก็ไม่ได้แบบวาวเกินคือมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบสุขภาพดีอ่ะ
<coughs> เออคือทุกคนต้องอย่าคาดหวังว่าแบบเฮ้ยซื้อแล้วมันจะกลบสีปากหมดเพราะมันไม่ใช่ลิป
อืม
matte ทาแล้วมันจะมีความแบบมีจุยส์มีน้ำอยู่บนเนี้ยนิดนึงมันจะไม่ได้แบบว่าแห้ง
อืม
matte อะไรเงี้ยก็เหมาะกับคนที่แบบเอ้ยไม่ได้ชอบปาก matte มากอันนี้ก็คือต้องมีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องมีค่ะ
อ่าโอเคนะคะจบไปกับลิปแล้วนะคะแล้วเราไปต่อที่อะไรดี
สีนี้ค่ะ บัชก่อนไหม
อ่ะอ่ะบัตร
อ่าอันนี้ค่ะ
สี blush on นะคะของ
blush on ของ Dior
Dior เป็นรุ่น Backstage นะคะสีชื่อว่า
สี Coral คือสีอันนี้สีส้ม
อ่ะเปิดนะขอดูก่อนที่มันเป็นเขาบอกว่าปัดแล้วมันจะ natural healthy แล้วก็ glow แต่ว่าอันเนี้ยคือความเด่นของมันคือมันปรับอะไรนะสีมันทำไมนะ
ปรับสีตามอุณหภูมิ
ใช
ก็คือคล้ายๆคล้ายๆกับอีลิปมันอันนี้แหละที่มันจะปรับสีตามอุณหภูมิคือดูว่าแบบมันจะสีส้มมากใช่ป่ะแต่พอปัดหน้าอันนี้คือที่ปัดมาคือในกล้องอาจจะมองไม่เห็นมากคือมันมันรู้สึกว่ามันมันสุขภาพดีอ่ะ
่ อมส้มอมชมพูแบบว่าไม่ได้หนักมาก
เออ
pigment มันไม่ได้แบบว่าแจ่นเกินอ่ะเออ
ใช่เอออันเนี้ยซื้อมาประมาณพันเท่าไหร่นะ
พันห้าพันห้าห้าสิบประมาณนั้นอืม
พันห้าเก้าสิบ พันห้าสิบเออแต่ว่าก็ก็แพงหน่อยแต่ว่ารู้สึกว่าเออมันดีมันใช้ได้นานแล้วก็มัน
เนี่ยพันห้าห้าสิบบาท
มันเข้าอ่ะ มันดีอ่ะ เออมันดี
เออคือเอ๋ยอ่ะชอบปัดแก้มแบบโทนส้มอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ชอบปัดสีส้มกว่าเพราะว่าเป็นคนชอบปัดแรงๆอ่ะ
เออ
ปัดแบบตูดลิงอ่ะ
อ่า
เออ
คือชีจะชอบปัดแก้มแบบแรงๆไปก่อนเดี๋ยวระหว่างวันมันก็จะไม่เออเดี๋ยวมันอ่อนเออะไรอย่างเงี้ย
ก็อ่อนเองเอออะไรประมาณนี้ก็เลยแนะนำอันนี้ แต่คราวนี้มันก็จะมีสองสีสีนี้กับสีชมพู แต่สีชมพูมันก็แล้วแต่คนว่าคนชอบอันไหนแต่ส่วนใหญ่ทุกคนอ่ะ
ก็อาจจะเหมาะกับคนผิวขาวอมชมพู
อืมแต่ทุกคนอ่ะชอบใช้สีส้มมากกว่า แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่ค่อยติดแปรงหมายถึงว่าแบบมันต้องขยี้หลายๆรอบแล้วมันถึงจะแบบ
ใช่ นี่คิดว่าน่าจะต้องใช้แปรงแบบดีๆที่จิกสีขึ้นๆปะแล้วก็ใช้แปรงอะไร
แรงอ่ะเออใช้แป้งชาแนลนะ
อุ้ยแรงมากนะคะเดี๋ยวชาแนลจะได้ยินจะไม่เข้านะคะ
อ่ะเอาเป็นว่ามันดีก็ลองไปลองกันดูกันอันนี้นานมาก
แต่คือสีมันติดทั้งวันไม่หลุด
ไม่หลุดเลย ไม่หลุดเลยจริงๆแบบไม่หลุดเลยอะคือ
ไม่ต้องเติมแป้งปะ
ไม่ต้อง
อืมอันนี้ก็ลองใช้แล้วส่วนตัวคิดว่าแบบเออสีมันติดดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าเปลี่ยนตามอุณหภูมิก็เวลาร้อนๆมันจะส้มจัดอยู่นะ
อืมมันก็ส้มจัดอะคือมันไม่ต้องแบบไม่ต้องปัดเป็นตูดลิงขนาดนั้นก็ได้
คือถ้าวันไหนที่เราแบบเอ้ยจะออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วแบบอยากให้แบบแก้มดูมีสุขภาพอะไรเงี้ยเราก็ปัดไปบางๆเนาะแล้วถ้าเราไปเจอแดดเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวสีมันก็จะขึ้นมาแบบสวยเองอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ ก็ลองไปตำกันดู
เออแต่มันไม่น่าจะเปลี่ยนไปเป็นเขียวหรือว่าม่วงอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> มันน่าจะเป็นสีเดิม
<laughs> แล้วน่าจะเป็นที่หน้า
เอออันนั้นน่าจะโดนสามีตบ
<laughs>
อันต่อไปเราจะมาป้าย
ชิ้นที่ สี่
ชิ้นที่สี่กันแล้วนะคะก็
ก็คือเอาเป็นเอาเป็นแป้ง
อะไรอะแป้งเออ
อันนี้นะคะ ขอเท้าความก่อนว่าไปซื้อที่ซีโฟล่ามา คือตอนแรกอะไม่ตั้งใจจะซื้อกัน แต่ว่า บี เอ ป้ายมาเขาเรียกอะไร
คือนี่เป็นสายแป้ง translucent อยู่แล้วชอบชอบปัดแป้งอ้าว
เอ๋ยไม่ชอบเอ๋ยชอบแป้งแบบโทนเกาหลีที่แบบมี shimmer อะ
นัดกันก่อน <laughs> เออคือเออ
ที่แบบเอา ที่แบบมีสีคือเพราะว่าเอ๋ยเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าอะไรที่แบบมันขาวกว่าแบบผิวตัวเองหนึ่งเฉดเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็
อืม อืม
drop อะไรอย่างเงี้ยชอบแบบสายพวกแบบยุโรปพวก
อืม
Dior Chanel อะไรเงี้ยใช้ไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน drop อะสีมันไม่เข้าอะแต่ถ้าแป้งเกาหลีใช่ไหมมันจะมีความเหมือนแบบมันสว่างเออ
อืม เอาสว่างหน้า glow อะไรอย่างงี้เออ
ใช่ชอบไปโทนนั้นมากกว่าเพราะเขาอะป้ายยาอันนี้ปุ๊บก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะซื้อ แต่ว่า
หาแต่เรื่องจริงๆตอนนั้น Sephora ลดยี่สิบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เออก็คือแบบเอ๋ยมันนานๆมันลดทีเนาะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมเรา
เราจะพอกันแค่นี้หรอคือเราแบบ
ใช่
ไปดู Dior ไหมก็เลยแบบไปไหมนานๆลดทีไปเราก็แบบว่าสมานฉันท์เออจับมือกันไปเลยไปเคาน์เตอร์
อืม เราก็จับมือกันไปเลย
Dior ไปถึงปุ๊บปุ๊บ
คือปัดให้เอ๋ยก่อน เพราะว่าต้องปัดก่อน เพราะว่าต้องลบ ลบเขาเรียกอะไรลบ blush อันเก่า
อ่ะลบ
เพื่อลงอันใหม่แล้วก็ปัดแป้งให้ดูด้วย
เออ อ่า
เอ้ยมัน glow นะ
เออคือคุณพี่เขาว่าหยิบอีเนี่ยอีแป้งตัวเนี้ยหยิบขึ้นมาแล้วก็ปัดปัดให้เห็นคือหน้าจากที่โทรมๆหกโมงเย็นแล้วอะอันเนี้ยคือจากคนที่มองภายนอกก็คือแบบหน้าเอ๋ยคือเนียนเหมือนแบบเพิ่งออกจากบ้านมาเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะคือหน้าแบบ
เออเพิ่งแต่งหน้า
หน้าใหม่มากหน้า fresh มากนี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเอ๋ยแบบดีอะแป้งแบบดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบนี่ก็ลองอีกคนคือ
อืม
feel แบบมันปิดรูขุมขนแล้วหมดเลยเนาะอืม
ซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าดีนึงก็คือว่ามันเป็นแป้งเหมือนแบบ translucent แต่มาทำให้เราอะหน้าแบบหน้าฉ่ำวาวหน้า bright
อืม แต่น่าจะไม่ได้เปลี่ยนสีไม่ได้ดูโบ๊ะแป้งขนาดนั้น
เออ ใช่ลืมบอกว่ามันชื่อว่า Dior Forever Cushion Powder
ก็คือเป็นแป้งฝุ่น translucent นี่แหละแต่มาในรูปแบบของตลับ cushion เออ
Cushion แต่ข้อที่ข้อที่
Oh no. Oh no.
Oh no, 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 no.
แล้วประเด็นคือตอนแรกก็คือแบบเฮ้ยคือแป้งก็ทั่วไปปะ
เออ ก็ไปเข้าไปซื้อข้างนอกก็ได้ป่ะอะไรเงี้ย
ก็ซื้อแบบอันอื่นก็ได้ไม่ต้อง Dior ก็ได้
ก็พี่เอก็คือกดเครื่องคิดเลขให้เลย เนี่ยมันถูกกว่าเคาน์เตอร์อีกแล้วมันก็เป็น limited edition เท่านั้น
ใช่ ราคาเต็มมันรู้สึกว่าจะสองพันสองประมาณนั้นนะอืม
สองพันสอง สองพันสอง สิ่งสุดท้ายของ Dior นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราป้ายยามาเหมือนกันที่เราซื้อมาคู่กันอีกเหมือนกัน
ก็คือ อ่าก็คือ Hair Mist นะคะ ตัวกลิ่นของเขาก็คือ Blooming Bouquet นั่นแหละ ก็คือตัวเนี้ยเขามาในรูปแบบของสเปรย์ฉีดผมอะไรอย่างงี้ อ่ะอันนี้เอ๋ยแกะแล้วนะคะ หอมหอมอยู่แล้ว
หอม
อันเนี้ยเราฉีดเลยไหมเราฉีด
ไม่เอาเปลือง
ปกติแล้วอะน้ำหอมอะเราไม่ควรเอามาฉีดผมใช่ปะเพราะมันจะทำให้ผมเสีย แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เอาไว้ฉีดผมอะโดยเฉพาะทางเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบคุ้มค่าแล้วคือพี่
อืม
บี เอ ป้ายเนาะบอกว่าวันไหนที่เราแบบเดินสะบัดสะบัดผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบผู้ชายก็จะได้กลิ่นเรา แล้วเราทางเราก็เลยรู้สึกว่า
โอ้ยพอเล่นเรื่องอันเนี้ยก็ต้องซื้อแล้วป่ะ
เอามาโชว์ก่อน
แล้วมันลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยไงตอนนั้นน่ะมันลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออราคาเต็มมันเท่าไหร่นะเนี้ยพันแปดลดเหลือ
พันแปด พันห้าโดยประมาณแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะเอาเนี้ยเอามาฉีดตัวก็ได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็ไหนๆก็ซื้อแล้วเนาะมันก็มันก็น่าก็เลยซื้อไม่แล้วคือวันนั้นเขาลองฉีดผมให้ด้วยอ่ะแล้วคือพอสะบัดปุ๊บอ่ะได้กลิ่นจริงแล้วมันคือแบบกลิ่นแบบลูกคุณหนูอ่ะ
เออ อืม คือปกติอะเอ๋ยมันจะชอบฉีดอะไรที่แบบว่าโชยโชย feel แบบกลิ่นแบบหมากลิ่นแบบหมาหอนทั้งซอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อัดเยอะ
ปกติคืออัดน้ำหอมเยอะมากเข้าไปคือจะตายอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอันเนี้ยคือมันฉีดผมแล้วมันคือมันแบบเฮ้ยมันตัวเองได้กลิ่นคนอื่นได้กลิ่นด้วยอะไรเราก็เลยแบบเฮ้ยเราซื้อแต่อันนี้มันเป็น
ๆหอมหอมเออ หอม
hair mist ไงมันก็ราคาจับต้องได้ง่ายๆแล้วแถมมันลดด้วยเราก็คือแบบ
อืม แล้วคือเขาบอกว่าปกติน้ำหอมปกติมันก็ฉีดผมได้เหมือนกันแต่มันอาจจะทำให้ผมเสียเพราะมันไม่มีวิตามินอีอะไรเงี้ยให้ผมสากกระด้าง
อืม อืม เออเออแต่เหมือนในเนี้ยเขาจะผสมพวกวิตามินอีมาด้วยที่มันบำรุงผมคือมันแบบสามารถฉีดเข้าไปได้เลยแล้วก็แบบว่า
เออ คือฉีดเข้าไปปุ๊บว่าผมไม่สากนะฉีดเข้าไปแล้วคือรูปอย่างเงี้ยผมอ่ะมันก็เป็นเหมือนปกติแต่ถ้าน้ำหอมอื่นอ่ะมันจะมีความสากแบบเหมือนเออใช่เคยฉีดตลอด
อืม เอาเหรอไม่เคยฉีดผม เหรอ
เออมันมีความ
ผมเลยเป็นแบบ
อ๋อ
นี่คือทั้งหมด Dior ที่ทำไมทุกคนก็คือทำไมคะต้องมีนะคะ Dior
ใช่แต่ถามว่าอันไหนคุ้มสุดที่ควรมีสุดก็คือสองอันนี้ในความคิดเอ๋ย่
ลิปใช คือลิปเราเลิกทาไม่ได้อยู่แล้วเนาะเราต้องทาทุกวัน
เออ หรือนักเรียนก็ใช้ได้นะ
เออ ใช่นี่นักเรียนมัธยมคือแบบได้เลย
เออไม่โดนจับได้แน่นอน
คุณครูไม่ตีก็คือสีไม่ออกเยอะดูเป็นสีปากธรรมชาติของเราแล้วก็วันสบายๆแบบอยากจะ makeup no makeup อะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะกับอันนี้แต่อันเนี้ยก็คือทำไมต้องมีวะลิป
ใช่ เออเป็นลิปที่แบบควรจะมีแต่คืออย่างอื่นอะอะอย่างสามอย่างเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเราเราแต่คนชอบเราหาซื้อเราหาซื้อแบบอันอื่นมาทดแทนได้แต่ว่าถ้าแบบสิ่งที่ควรจะตามที่ควรจะมีเลยคือสองอันนี้อื
ลิป tattoo อืม
ม
Dior Lip Gold แล้วก็ Dior Addict ที่เป็นลิป tattoo เพราะว่าแบบคุ้มค่ามากเสียเงินพันสามเก้าสิบเนาะ
รู้สึกไม่เสียใจอ่ะเออ
ใช่คือแบบคุ้มค่ายิ่งลิปมันคือเราต้องเราใช้อันอื่นไม่ได้แล้วแหละเพราะว่านี้คือสีปากสวยที่แบรนด์อื่นให้เราไม่ได้เลยจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นความแบบห้าสิ่ง
ใช่
Dior ที่ทุกคนต้องมีวันนี้นะคะแล้วก็ เราพูดหมดแล้วว่าอะไรแบบดีไม่ดีบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนจะซื้อไหมอะไรไหม
ใช้วิจารณญาณในการก่อนซื้อนะคะ
อืมใช่
แล้วก็ดูโปรโมชั่นด้วย
เพราะว่าจริงๆอ่ะเราซื้อทั้งหมดนี้เพราะว่าอะไรโปรโมชั่นมันลด
ลดมันลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Sephora
เออคือถ้ามันไม่ลดเราก็คิดเยอะนิดนึงว่าเฮ้ยเราจะซื้อไหมเพราะว่าแต่ละอย่างก็คือมีราคาหลักพันหมดทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวถ้าคราวหน้านะคะ
อืม
เราจะมาแบบเปิดหรือแบบฉีดยาป้ายยาอะไรอีก
คือมีสิ่งที่เราสองคนซื้อมาเหมือนกันอะเพราะว่าป้ายยากันอะมีอีกเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวขอขอรวบรวมแล้วก็ทยอยเอามาทำ
ใช่ ใช่เดี๋ยวไปรวบรวมมาก่อนว่าเราจะมาแบบพูดเรื่องอะไรกันต่อนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็สาว Dior ก็ต้องลาไปก่อนนะคะวันนี้บ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าไปติดตามชมนะคะว่ามีอะไรอีกบ๊าย